อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะคะเนาะที่กำลังติดตามช่องแม่มูสะใภ้บาห์เรนนะคะเมื่อนี้เนาะค่ะมูกับสิพามาอ่าพี่น้องมากินอ่ากะกะเพรากุ้งนะจ๊ะเนาะเป็นถาดนะจ๊ะ <laughs> เป็นถาดถาดแบบนี้เลยนะคะกะเพรากุ้งนะคะกะเพรากุ้งใส่ลูกชิ้นไข่ดาวสองฟองนะคะอ่าเนาะจ้ะเนาะหิวข้าวหลายหลายจ้ะอันมืดมือเนาะจ้ะว่าท่านได้กินข้าวเทิงยุงตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะอันเทิงยุงอันน้องซาลาเนาะจ้ะกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเวียกเนาะจ้ะเนาะกะบ่ค่อยมีเวลาที่สิได้เฮ็ดกับข้าวมาอั่นกินปานใดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เลยอ่าพอสิแวบมาเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกะเพราเนาะจ้ะเนาะกินเป็นถาดใหญ่ๆนี่แหละเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวบ่ต้องเว้าหลายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้าเห็นหมู่บ่มื้อนี้ขาตั้งกล้องก็หาบ่เห็นซาลาน้อยนั่นก็เอาอันไปเล่นไสบ่รู้ <laughs> หาบ่พ้อก็เลยได้ตั้งแบบนี้ล่ะอืมใส่อันกล่องนมของเพิ่นนั่นล่ะเทิร์นเอา <laughs> นะคะนี่ก็จะเป็นกะเพรากุ้งนะคะกะเพรากุ้ง กุ้งทะเลบาห์เรนนะคะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นไก่นะคะอืมอืมไข่ดาวยั่วๆจ้าสมมติค่ะพี่น้องค่ะอืมคำใหญ่ๆตาสวนรถเนาะจ้าเนาะอืม
ค่ะพี่น้องค่ะกุ้ง
บ่ค่อยเห็นดีปานใดเนาะจ้ะเนาะอืม กล้อง ค่ะ กล้องหาไม่เจอสองวันละ อืม อืม ไข่ดาวค่ะ กุ้ง คำใหญ่ๆ อืมโอ้ยเนาะ อืม พริกหยวกหวานจ้า พริกชี้ฟ้าหวาน
เห็นแค่นี้เนาะ อันนี้ลูกชิ้นไก่ค่ะ พี่คนไทยที่บาห์เรนเขาทำนะคะ อืม
หิวข้าวมากค่ะ อืม อืม ไข่ดาว อืม กุ้ง
อืม ค่ะเห็นไหมอืม อืม อันนี้ไข่ดาว กุ้งตัวโตๆค่ะ กิโลละ กุ้งไซส์นี้ไซส์ใหญ่กุ้งกิโลละสี่สี่ดีนาร์ห้าร้อยฟินนะคะ อืม
อืม อืม สุดท้ายแล้วค่ะ กุ้งตัวโตนะคะ <laughs> สุดท้ายแล้วค่ะ ตัวโตๆอืม อืมน้ำมันกึบ อืม ตัวเล็กอยากกินขนมค่ะ <laughs> สุดท้ายหมดถาดจ้า เกลี้ยงถาดแล้ว อืม ทำดุลละ ฮะ เกลี้ยงถาดเลยค่ะ ความหิวนะจ๊ะเนาะ <laughs> หิวหลาย อืม น้ำส้มค่ะ ยับออกกัน โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ หมู่ก็กินเกลี้ยงถาดแล้วนะจ๊ะเนาะกัน กะเพรานะคะกะเพรากุ้งใส่ ลูกชิ้นไก่นะคะ ถาดหนึ่งนะคะ เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะความหิวนะจ๊ะหิวหลายนะจ๊ะเนาะ ก็ โอเคค่ะ มื้อนี้นะคะคันผิดพลาดจังใดนะคะแม่มูสะใภ้บาเรนก็ขอกราบขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะอาจจะบ่เห็นเอ่อ เอ่ออีหยังก็อาจจะบ่เห็นนั่นหัวหมู่เต็มที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าพอดีว่าบ่รู้ว่าอ่าน้องซาร่าเนาะจ้ะเล่นขาตั้งกล้องของแม่มูไปไว้ไสเนาะหาก็บ่พ้อนะจ๊ะสองมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องแม่มูสะใภ้บาเรนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาสลามาจ้า